อย่างวะ เดี๋ยวก่อน พิทักษ์อุทยานที่หนึ่ง สี่กิโล ที่ทำการอุทยานหกร้อย ที่ทำการแล้วจังหวะนี้ อ้อไปทางไหนล่ะ ย่างไปหนีป่าวะ
Super Black JACKYRI
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเดินป่าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ วันนี้เราก็จะเดินไปดูน้ำตก ที่อุทยาน แห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำแห้งแล้วนะครับเราก็จะไปดู ว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะครับผม เราก็ปั๊มตาประทับมาเรียบร้อยนะครับ
Amazing!
นี่ วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทาง เดินด้วยนะครับ เส้นทางก็เดินเป็น ตีนเขานะครับเดินขึ้นหิน ไปเรื่อยๆนะครับผม เดินมาก็เหมือนเดินเรียบๆน้ำตกมานะครับเป็นฝายเป็นอะไรมาเรื่อยๆแต่ว่าน้ำ ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับดูฮะ ทางก็เดินสบายๆนะครับผม เราจะไปต่อจุดไหนดีครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อ่างเก็บน้ำซับปากั้งนะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆครับเตลิดน้ำตกสามหลั่นขึ้นมานะครับ มันมีเส้นทางไปที่ อ่างเก็บน้ำอะไรวะปากั้งปากั้งอะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่า ก็เป็นเส้นทางไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าเป็นอ่างเก็บน้ำครับกลางน่าเป็นกลางหุบเขากลางป่านะครับ เรามาดูวิว อ๋อ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำครับ พอเดินเตลิด น้ำตก สามหลั่นมาอีกประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ ไปเป็น อ่างเก็บน้ำนะครับอะไรห้วยปากกังอะไรอะไรสักอย่างนะครับ เราก็จะไปจุด ถัดไปเลยนะครับ ขาลอยนะครับขาลอย เราก็มาถึงสามแยกเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชื่อ อ่างเก็บน้ำเมื่อกี้นะครับ อะไรวะ อ๋อยังมาหอดนี่วะ ตรงยังไปต้อนน้ำตกโพหินดาดก็มีวะ เรามาจากนี้นะเมื่อกี้เราก็จะเดินต่อไปทางนี้นะครับผมตอนนี้ โอ้โห เงียบกริบนะครับพี่น้อง เดินมาเรื่อยๆเมื่อกี้นะครับก็มีพี่เดินสวน ทางกลับมาครับเหมือน จะไม่ไปต่อเหมือนจะย้อนกลับทางเดิมนะครับ แล้วก็กลุ่มก่อนหน้าเราที่เดินมาก็เหมือนจะกลับ ว่าเรา จะเข้าไปดูนะครับว่าจะมีอะไรไหมนะครับ เราจะไปไหนเดี๋ยว ไปดูน้ำตก โตนลากไซนะครับ หนึ่งจุดสอง กิโล ลุย มาต่อนะครับ เป็นทางเดินมาเรื่อยๆครับ เออเออเออ ว่าเป็นน้ำตกแต่เหมือนจะไม่มีน้ำตกเพราะว่ามันหน้าแล้งนะครับ เราจะไปดูโขดหิน โอ้แห้งจริงๆนะตอนนี้ ลงเขานะครับตอนกลับต้องได้ขึ้น ทางโคตรโหด ดู ไม่มีน้ำเลยวะ ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ เออ โอ้ เออเออเออ พอเราเดินมาได้สักพัก มาเจอป้ายแล้วครับพี่น้อง ตรงไปจะไปน้ำตกโพหินดาดสี่ร้อยกิสี่ร้อยเมตรนะครับ ก็ถ้าย้อนกลับไปน้ำตกสามหลั่น หนึ่งจุดหก กิโล ทีนี้เราก็เดินมา หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ เราจะเดินกันต่อ ป้ายบอกอีกสี่ร้อยเมตรนะครับ อันนี้เราเดิน ข้ามภูเขามาประมาณสองลูกนะทุกคน แห้งมาก ไม่ว่าจะมีน้ำตกหรือมีอะไรให้ดูไหมหรอ ถ้าทางตันเนี่ยโอ้โหสองสามกิโลในป่า แล้วตอนนี้แห้งมากทุกคน เราเดินมา มาสอง สามกิโลนะครับ อ๋อ อย่างวะ เดี๋ยวเพิ่ง หน่วยพิทักษ์อุทยานที่หนึ่ง สี่กิโล ที่ทำการอุทยานหกร้อย ที่ทำการแล้วจังหวะนี้ อ้อไปทางไหนล่ะ ยังไปหนีวะวะ ว่าน้ำตกบึ้งนี่คือสิ่งที่เราเดินมา เกือบสี่สามสี่กิโลได้นะ แห้งกรีบนะครับแห้งกรีบ อันนี้เรามาถึงน้ำตกโพหินดาดนะครับ น้ำเยอะมากนะครับห้ามลงเล่นนะครับจังหวะนี้ ยางมาบักไก่บักไก่ สุดท้ายว่ามีน้ำจอย ก็ถ่ายรูปกับหินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามารอบหน้าครับเรามาดูน้ำตก โพหินดาดกันนะครับผม จากน้ำตกโพหินดาดเราก็เดินมานิดนึงนะครับ มันเขียนว่าทางออกนะครับผม แล้วมันก็มี ป้ายบอกนะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ สี่ร้อย เมตร ไปทางนี้ครับผม โอ้ โหน้ำเยอะมากนะครับห้ามลงเล่นน้ำนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมกับช่อง JACKYRI สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม